เฮ้ยเห็นไหม AK
โอ้ยเคเลยอย่าเอาให้เพื่อนเอาให้เพื่อนเอาให้เพื่อนอย่าเราอย่าเก็บไปเลยเรากูเข้าใจแล้วเว้ยกูจะไปใช้ปืนนี้เลย
ไม่ไหวแล้ว
เอาให้เพื่อนเอาให้เพื่อนเอาให้เพื่อน
มันไม่ทันแล้วมันมีคนซื้อปืนไปแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยมึงก็ทิ้งไปดิวะ
ไม่ผมจะใช้เสียดายของพี่
ปืนไร้ประโยชน์ ปืนมันไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ยเนเกฟต่อตัวเนี่ย
<laughs> อือเห็นไหม
ยึดแม่ลากหัว ใช่แค่มึงหยิบเจตนารมณ์จากกู
พี่บอกว่า AK ไร้ประโยชน์หรอพี่นัชชา
แค่มึงหยิบเจตนารมณ์ เออ มึงแค่หยิบเจตนารมณ์ของกูไปเว้ย
<laughs>
ไร้ประโยชน์ว่ะใช้ปืนไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ย นี่เป็นแต่พวกไร้ประโยชน์เขาใช้กันเนี่ย
เนี่ยพี่ก็ไร้ประโยชน์อ่ะพี่นัชชาไอ้เหี้ยปืนพี่อ่ะ <laughs> อย่าหันมาอย่างนั้น
กล้าพูด กล้าพูดเหรอไอ้เหี้ย
<laughs> อย่า